ลองจินตนาการดูว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมืองที่การจราจรเคยติดขัดเสียงเครื่องยนต์ดังและมลพิษเต็มอากาศจะถูกแทนที่ด้วยยานพาหนะขนาดกระทัดรัด เคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดเงียบประหยัดและเข้ากับชีวิตคนเมืองอย่างแท้จริง และนี่คือจุดที่รถสามล้ออัตโนมัติรุ่นใหม่จากซูซูกิได้ก้าวเข้ามา ปี สองพันยี่สิบหก รถ Suzuki Auto Rickshaw รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่พาหนะสาธารณะอีกต่อไป แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่อนาคตของการเดินทางในเมือง เป็นโมเดลที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ขับ ผู้โดยสารและระบบเมืองอัจฉริยะในยุคใหม่อย่างแท้จริง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto pulse ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกของยานยนต์อนาคต เทคโนโลยีใหม่และแนวคิดการเดินทางที่กำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Suzuki Auto Rickshaw รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ สาม ล้อที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเพียงรถราคาประหยัด แต่ถูกวางตำแหน่งให้เป็นหัวใจสำคัญของระบบ mobility ในเมืองยุคใหม่ ตั้งแต่การออกแบบเทคโนโลยีเครื่องยนต์ความประหยัดความสบายไปจนถึงระบบความปลอดภัยที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นในรถประเภทนี้มาก่อน สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก คือแนวคิดการออกแบบที่หลุดพ้นจากภาพจำเดิมๆของออโต้ริกชาตัวรถมีเส้นสายที่ลื่นไหลทันสมัยใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา โครงสร้างได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับการใช้งานหนักในเมืองใหญ่ ทั้งถนนแคบการจอดรับส่งถี่ๆและการใช้งานตลอดวันไฟหน้าแบบเลดพร้อมระบบไฟส่องสว่างกลางวันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัย ในขณะที่ภาพลักษณ์โดยรวมให้ความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดและเข้ากับเมืองอัจฉริยะมากกว่าที่เคย ในด้านขุมพลังซูซูกิได้นำเสนอเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่พัฒนาให้เหมาะกับปี สองพันยี่สิบหก โดยเน้นความทนทานประหยัดและปล่อยมลพิษต่ำมีให้เลือกทั้งเวอร์ชันเชื้อเพลิงเบนซิน ซี เอ็น จี และในบางตลาดอาจมีเวอร์ชันไฮบริดหรือไฟฟ้า เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ตอบสนองนุ่มนวลในความเร็วต่ำ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์การขับขี่ในเมือง ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติที่พัฒนาขึ้นใหม่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องเหนื่อยกับการเปลี่ยนเกียร์ตลอดเวลา เพิ่มความสะดวกและลดความล้าระหว่างวันทำงานยาวๆ สมรรถนะโดยรวมอาจไม่เน้นความเร็วสูง แต่เน้นความเสถียรการออกตัวที่มั่นใจและการบรรทุกผู้โดยสารหรือสัมภาระได้อย่างต่อเนื่อง ระบบการสะเทือนถูกปรับใหม่เพื่อรับมือกับถนนขรุขระ ลดแรงสะเทือนให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการยกระดับประสบการณ์โดยสารของออโต้ริกชาไปอีกขั้น เรื่องความประหยัดคือหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของรุ่นนี้ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในโลกจริงถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีการหยุดและออกตัวบ่อย จากการประเมิน Suzuki Auto Rickshaw รุ่น สองพันยี่สิบหก สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้อย่างน่าประทับใจ ลดต้นทุนต่อวันของผู้ขับอย่างชัดเจน และยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นหัวใจของนโยบายเมืองสีเขียวในหลายประเทศ ภายในห้องโดยสารคืออีกหนึ่งจุดที่สร้างความประหลาดใจ พื้นที่ภายในถูกออกแบบให้โปร่ง โล่งนั่งสบายมากกว่ารุ่นก่อนเบาะนั่งใช้วัสดุที่ทนทานทำความสะอาดง่าย และรองรับสรีระได้ดีขึ้นระบบระบายอากาศภายในช่วยลดความร้อน เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นผู้โดยสารสามารถนั่งได้อย่างสบายแม้ในช่วงเวลาการจราจรติดขัด พื้นที่เก็บสัมภาระถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาด รองรับทั้งการโดยสารทั่วไปและการใช้งานเชิงพาณิชย์ เช่นการส่งของในเมืองซึ่งสอดคล้องกับเทรนด์โลจิสติกระยะใกล้ในอนาคต ในด้านระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับ แสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจนรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง และแอปพลิเคชันจัดการฟอร์ลิตรถสำหรับผู้ประกอบการ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการบริหารจัดการรายได้ ความปลอดภัยคือสิ่งที่ซูซูกิให้ความสำคัญมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรง ระบบเบรกที่ตอบสนองไวขึ้นเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารระบบเตือนการบำรุงรักษา และในบางรุ่นอาจมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นพื้นฐาน เช่นระบบเตือนการชนในความเร็วต่ำซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของรถสามล้อในยุคใหม่ ในเรื่องราคาซูซูกิยังคงวางตำแหน่งให้เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ให้มาทำให้เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ขับรายบุคคล ผู้ประกอบการและเมืองที่ต้องการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะขนาดเล็ก เมื่อมองภาพรวม Suzuki Auto Rickshaw รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเดตรถรุ่นเดิม แต่เป็นการนิยามใหม่ของยานพาหนะเมือง มันคือคำตอบของการเดินทางที่ยั่งยืน ประหยัดฉลาด และเป็นมิตรกับผู้คนและนี่แหละครับ คือเหตุผลที่รถสามล้อคันนี้ ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตเมือง ถ้าคุณคิดอย่างไรกับ Suzuki Auto Rickshaw รุ่นใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ และสมัครสมาชิกช่อง Auto pulse เพื่อไม่พลาดโลกยานยนต์แห่งอนาคต แล้วพบกันในวิดีโอหน้า